สำหรับทุกคนที่เป็นวัยรุ่น หรือมีจิตใจเป็นวัยรุ่นนะครับ จะพาไปหารองเท้าผ้าใบหรือ sneaker ฮะ มีราคาตั้งแต่หลักพันยันหลักล้านนะครับ
สิ่งที่อยู่ในตู้นี้ครับก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าโตขึ้นเรื่อย
ซื้อวันนี้มีโอกาสไปวันหน้า
ๆใช่ครับผม Nike airjordan สาม ครับ collab กับ ดี เจ Khaled ครับ
เป็นดีเจอันดับต้นๆของโลก
ใช่ครับผมตัวนี้ก็ออกมามีแค่ประมาณไม่น่าเกินสี่สิบคู่ครับ
มันจะสักเท่าไหร่กันคู่นี้
หนึ่งล้านบาทครับหนึ่งล้านบาทครับ
หนึ่งล้านบาทรองเท้าผ้าใบ Nike Air Force One ในร้านปกติคู่ละกี่บาท
สี่พันเก้า
สี่พันเก้าร้อย บาท
ใช่
รองเท้าหลุยปกติในห้างขายเท่าไหร่
สี่หมื่น
สี่หมื่น แต่คู่นี้
อ่า สี่แสนสี่แสน Nike นะครับเป็น airjordan หนึ่ง นะครับแล้วก็เป็น Low โอ จี collab กับ Fragment แล้วก็ collab กับ Travis Scott
วันที่ได้มาวันแรก
หน้าประมาณ สามหมื่นห้าพัน ใช่
วันนี้
เจ็ดหมื่นเก้าพัน
เจ็ดหมื่นเก้าพัน ราคาตั้งอ่ะมันตั้งได้ มันมีคนซื้อจริงวะ
จริงครับตู้นี้โดนเหมาไปหลายรอบแล้ว
ของแท้ของจริงหรือเปล่า
เรื่องนี้ตัดไปได้เลยครับเพราะยังไงมันก็แท้ครับ
นี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ KongStory ครับ วันนี้ครับวันนี้สำหรับทุกคนที่เป็นวัยรุ่น หรือมีจิตใจเป็นวัยรุ่นนะครับ แต่งตัวออกไปงานง่ายๆนะวิ เอาแบบว่ารองเท้าผ้าใบ เสื้อยืดสไตล์แบบว่า street นะครับ วันนี้ครับวันนี้จะพาไปหารองเท้าผ้าใบหรือ sneaker ฮะที่หายากมากๆ เขาว่ากันว่าผ้าใบแบบนี้นะครับ มีราคาตั้งแต่หลักพันยันหลักล้านนะครับล้านบาทนะครับ ฟังไม่ผิดอะไรคือ sneaker ที่หลายคนตามหากันทั่วโลกครับ น้องเอิร์ธสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บอกเพื่อนๆไว้ว่าอยากได้รองเท้าผ้าใบ ไว้ใส่ไปงานไม่ต้องใหญ่มากอะวิ เรามาอยู่ที่
ร้าน Nicefeet ครับผมสยามซอยสองครับ
ครับ ครับ มีรองเท้าอะไรขายเป็นร้านประเภทไหนครับ
เป็นร้าน resale ครับร้าน resale ก็คือเป็นพวก
เออ
streetwear พวกเสื้อผ้ารองเท้าแต่จะเน้นไปทางรองเท้าครับซะส่วนใหญ่
ครับ อยากได้รองเท้าผ้าใบมาที่นี่ถูกไหมแต่อยากได้รองเท้าผ้าใบที่แบบว่าไม่ธรรมดาหน่อยมีราคาที่แบบว่าพอจับต้องได้หน่อยไหมเอาบอกว่าใส่ไปงานได้บ้างอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับผม อ่า
มาคู่ไหนดีครับ
เอาเป็นคู่นี้ก่อนก็ได้ครับ
ฮะ
ก็ตัวนี้ก็คือเป็น เอ สาม ดี เจ Khaled ครับ
มันจะสักเท่าไหร่กันคู่นี้
อ่าหนึ่งล้านบาทครับหนึ่งล้านบาทครับ
<laughs> เอ้ยน้องแหมอย่าล้อเล่นกันแบบนี้ดิ <laughs> รองเท้าผ้าใบเนี่ยนะเท่าไหร่นะ
ใช่ครับผมหนึ่งล้านครับ
หนึ่งล้านบาทรองเท้าผ้าใบมันคือรองเท้าผ้าใบอะไรครับ
Nike airjordan สาม ครับ collab กับ ดี เจ Khaled ครับ
ดีเจคาเลต
ใช่ครับผม
ครับเป็นดีเจรถบัม
เป็น ดี เจ ไอสองแถวครับไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> เป็นดีเจอันดับต้นๆของโลก
ใช่ครับผมตัวนี้ก็ออกมามีแค่ประมาณไม่น่าเกินสี่สิบคู่ครับประมาณสามสิบกว่าคู่สี่สิบคู่ประมาณนี้
ทั่วโลก
ใช่ครับทั่วโลกก็คือแจกเป็น เอฟ เอ็น เอฟ ทั้งหมด เอฟ เอ็น ก็คือเหมือนแบบผมสนิทกับพี่ก้องผมชอบพี่ก้องผมเอารองเท้าให้
ราคาออกมาจากค่าคนวงในกี่บาทครับ
น่าจะฟรี ไม่หมายหมายถึงแบบถ้าเกิดคาเลตให้อย่างเงี้ยเขาให้ฟรี
เออ มีสามสิบห้าคู่ในโลก
ใช่
มาอยู่ที่นี่กี่คู่แล้ว
น่าอยู่ที่ไทยคือผมขายไปสองไม่มั่นใจว่ามีอีกไหมแต่คิดว่าก็ไม่น่าเกินสี่ห้าคู่ประมาณนี้ครับ
ครับ ครับ ซื้อไปมันจะได้อารมณ์กับคนซื้อยังไงบ้าง
เอาจริงๆเป็นของแต่งบ้าน
ของแต่งบ้าน
ใช่เอาไว้โชว์
อ๋อ
อะไรเงี้ยโชว์สิ่งที่ชอบคือเวลาตัวเองชอบอะไรแล้วสุดสักอย่างหนึ่งอ่ะเขาจะมีความรู้สึกดีกับกับเรื่องนั้น
ครับ มันสวยยังไงคู่นี้
จริงๆเอ่อรองเท้าพวกนี้ครับที่แตกต่างด้วยราคาด้วยอะไรอ่ะมันใช้คำตอบง่ายๆแค่ว่ามันสีไม่เหมือนกันครับเพราะว่ามันจะมี detail สมมุตินะไม่มีไม่มี We the Best ตรงนี้ครับ
เออ
มันก็ยังเป็น Jumpman แต่คือสีที่เป็นแบบนี้เลยอะที่เป็นลายซีเมนต์ตรงนี้เขาเรียกลายซีเมนต์กับรองเท้าสีแดง
ครับ
midsole สีแดงอย่างเงี้ยพื้นสีขาวอย่างเงี้ยมันจะไม่มีในตัวอื่นเลย
ครับ แหมแถวนี้คนเขามีตังค์กันทั้งนั้น
ครับ
ขอแบบย่อมลงมาหน่อย
ย่อมลงมาหน่อยก็เป็นพวกหลุยหลุยตอนนี้ก็กำลังฮิตเลยครับมันเป็นหลุย
เออ ครับ
Virgil Abloh มันคือโมเดลของ Nike มันคือโมเดลดังที่สุดของ
ครับ
Nike ก็คือ Air Force One
ครับผม
ใช่แล้วก็เอามาใส่หนังหลุยเข้าไปแต่งให้มันดูพรีเมียมขึ้น
มันคือ Nike แท้ๆและมันคือหลุยแท้ๆ
ใช่ ใช่ครับผม
ดีไซน์โดย
อ่า Virgil Abloh ครับ
ครับซึ่งเป็น
Head Director ของหลุย
Nike Air Force One ในร้านปกติคู่ละกี่บาท
สี่พันเก้า
สี่พันเก้าร้อย บาท
ใช่
รองเท้าหลุยปกติในห้างขายเท่าไหร่
สี่หมื่น
สี่หมื่น แต่คู่นี้
อ่า สี่แสนสี่แสน
มันสวยยังไงครับน้องบอกพี่หน่อย
คือมันเป็นปรากฏการณ์มากกว่าคือการที่ลายหลุยอ่ะมันจะไปอยู่ในรองเท้าไนกี้ที่เป็นทรง
ครับ
Air Force ปกติเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายด้วยกระแสด้วยที่พวกแบบเสียชีวิตแล้วก็ด้วยเรื่องของการจัดจำหน่ายแบบ
อืม
Exclusive สำหรับ วี ไอ พี ของหลุยเนี่ยทั่วโลกอ่ะ
ครับอืม
มันก็ทำให้แบบทุกคนอยากได้มากขึ้นอีก
ใครถึงจะสามารถเข้าไปซื้อรองเท้าอย่างนี้ได้บ้าง
ก็คือเป็น top spend ของหลุย
ทำไมเขาไม่เรียกผมอะ
อ่า <laughs> ไม่รู้ว่า top spend เท่าไหร่นะครับตอนนี้ผมไม่ทราบแล้วก็แบบโควต้ามากี่คู่มาสิบหรือยี่สิบเขาก็เรียกยี่สิบอันดับแรกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ เออ อ๋อมีสีน้ำเงิน
มีเนี่ยครับตามนี้เลยแต่อันนี้ยังไม่ครบนะมีอีกจริงๆต้องมีอีกครับ
สีเขียว
เขียวตัวเนี้ยทำให้รองเท้าหลุยจากเนี้ยที่เป็นสีเนี้ยขายดีหมดเลย
เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อพวกเขียวเนี่ยเหรอ
ใช่ครับเพราะเขียวนี้
นี่เขียวเอางี้แล้วกันเผื่อว่ายุคสมัยนี้นะ
ครับ
พี่ขอมือสองได้ไหมมาคู่ไหน
อ่ามือสองคู่นี้แล้วกันอ่า
อ่า เผื่อว่าพวกเรานะฮะมันดีนะครับคู่นี้
ก็คือเป็นตัวนี้เป็น Dunk High เป็นโมเดล Dunk High ครับกับ Supreme ก็คือ collab กับ Supreme แล้วคือตอนนี้มันหายากมาก
มือสองนะเท่าไหร่ครับ
มือสองครับ แสนหนึ่ง
มือสองหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาททำไงถึงเป็นเจ้าของได้เนี่ย
ใช่ครับผม ต้องซื้อครับผม
ไม่ใช่ร้านนี้สิเอาแบบเอาแบบว่าตาสีตาสาสามารถเป็นเจ้าของรองเท้าอย่างนี้ได้ไหม
อุ้ยยากครับ
อ่ะมันมันยังไงถึง
มันมันมีน้อยมากครับ
มันเปิดขายที่ไหน
ตัวเนี้ยตัวก่อนปี สองพันสิบ พวกเนี้ยครับตอนนั้นอ่ะก่อนปี สองพันสิบ ที่เขาขายคือขายอย่างเงี้ยปกติเลยมันไม่ได้รับความนิยมขนาดนี้มันมีมูลค่าอยู่ครับแต่แบบหมื่นนึงพอเวลามันผ่านมาเรื่อยๆวงการมันยิ่งโตขึ้นไปเรื่อยๆปุ๊บราคารองเท้าเก่าๆอ่ะที่เขานิยมจากเมื่อก่อนก็อัพขึ้นไปเรื่อย
ครับ ครับ อืม ต้องขอบอกนะครับเพื่อนๆนี่คือรองเท้าที่เหล่านัก collector นักสะสม
ๆใช่ครับ ใช่
ทั่วโลกเขาต่างอยากได้ราคาก็จะสูง
ใช่ ใช่
งั้นเอาเล็งให้หน่อยดิเอาแบบว่าคู่ไหนที่บอกว่าตอนนี้เผื่อมีอนาคตซื้อตอนนี้แล้วเดี๋ยวมันราคามันจะขึ้นที่มีโอกาสเนี้ย
อืม ได้ครับผม
เนี่ยคู่ไหนคู่ไหนคู่ไหนตามมาตามมาตามมา
เดี๋ยวอ่ะไปข้างหลังเลยแล้วกัน
ตามมา
สิ่งที่อยู่ในตู้นี้ครับก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าโตขึ้นเรื่อย
ซื้อวันนี้มีโอกาสไปวันหน้า
ๆใช่ครับผม
น้องเอิร์ธเขาบอกว่ารองเท้าเข้าวันนี้อาจจะมีอนาคตมันชื่อว่า
Nike นะครับเป็น airjordan วัน นะครับแล้วก็เป็น Low โอ จี collab กับ Fragment แล้วก็ collab กับ Travis Scott
วันที่ได้มาวันแรก
หน้าประมาณ สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าพัน
ใช่
วันนี้
เจ็ดหมื่นเก้าพัน
เจ็ดหมื่นเก้าพัน อนาคต
ถ้าเกิดใช้เวลาหน่อยสักปีนึงอะไรเงี้ยผมว่าน่าจะน่าจะมีแสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
ใช่
จากเจ็ดหมื่นขึ้นไปเป็นแสนหนึ่ง
ประมาณนั้นถ้าเกิดว่าเล่นง่ายๆอ่ะเล่นเป็นพวกแบบข้างล่างอ่ะดีกว่า
เป็นไงครับ
คือจอแดนอ่ะปีแรกที่เขาทำอ่ะคือหนึ่งเก้าแปดห้าแล้วหนึ่งเก้าแปดห้ามันก็จะมีอยู่ไม่กี่สีมีประมาณสิบสีอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือหนึ่งในสิบสีนั้นแต่ว่าสีเนี้ยก็เป็นที่นิยมระดับหนึ่งเขาเรียกว่า
ครับ ครับ หนึ่งในสิบสี่นั้น
Black Toe คาม
วันนั้นวันนั้นกี่บาท
ไอตัวนี้คือต้องแจ้งก่อนเป็นปีสองพันสิบหกออกห้าง ห้าพัน resale หมื่นหนึ่งใช่
วันนี้
สามหมื่นหก
สามหมื่นหก
ใช่
โหขึ้นมาสี่เด้ง
ใช่ประมาณนั้น
นี่นี่
อันนี้ Sean Cliver ก็คือ Nike เอส บี จริงๆอ่ะมันดีกว่าทุกตัวเลยแต่แค่ความนิยมมันน้อยกว่ามันก็เลยราคาไม่เยอะมาก สามหมื่นหกพัน
สามหมื่นหกออกห้าง
ใช่ก็น่าจะไม่เกิน ห้าพัน ใช่
resale วันนั้น
resale วันนั้นประมาณอ่าหมื่นห้าหมื่นแปด
หมื่นห้าถึงหมื่นแปดวันนี้
สามหมื่นหก
ภายในเวลา
สองปี
สองปี
ใช่
ต้องถามต้องถามต้องถาม
ครับ
ไอ้ราคาตั้งอ่ะมันตั้งได้มันมีคนซื้อจริงวะ
จริงครับตู้นี้โดนเหมาไปหลายรอบแล้ว
ใครชอบก็ชอบกันไปครับคือว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณค่าในการได้รองเท้าวันนี้มามันคืออะไรความสนุกและความภูมิใจได้รองเท้ามามันคืออะไรครับ
ใช่ครับ ใช่ครับมันมันมีหลายๆอย่างประกอบกันก็อย่างแรกเลยก็คือของของหายากแล้วราคาต้องดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะตามหากันคนในวงการก็จะคุยกันแบบว่าอันเนี้ยได้คู่นี้มาเท่านี้เอ้ยคู่นี้มีด้วยเหรอได้มาเท่าไหร่ก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นอย่างนี้มากกว่า
ครับ อืม อ่า ร้านนี้บอกว่าไม่ได้มีเฉพาะรองเท้า
ใช่ครับ
มีเสื้อ streetwear
อ่าใช่
streetwear คืออะไรครับ
streetwear ก็คือคือถ้าเกิดว่า streetwear ชัดๆอ่ะมันคือประมาณนี้
ประมาณนี้
จะเป็นแบรนด์ street อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
Supreme อะไรอย่างเงี้ยครับ Essential
อยากจะได้เสื้อแจ็คเก็ต ไปถ่ายรายการ
อ่า
มูให้ถึงร้อยล้านเป็นอะไรครับนี่
หลวงพ่อคูณ
ของแท้เปล่า
ของแท้ครับของแต่ของ Supreme แท้นะ
เออ
ไม่ใช่ของวัดแท้ <laughs> ของ Supreme แท้ครับผม
ครับ ครับ Supreme คือแบรนด์ streetwear
ของอเมริกาครับ
ของอเมริกาให้ทายราคาให้ม่อนกี่บาท
ใช่
สองหมื่นตัวนี้อยู่ที่
สี่หมื่นเก้าครับ
สี่หมื่นเก้า
ใช่
เสื้อทหารสบายๆมันคือยังไงครับ
ก็คืออย่างที่เห็นเลยครับผมแบรนด์ Supreme ทำมามันก็จะทำออกมาเป็น season ออกมาเป็น week แค่ตัวนี้ไปทำคอลเลกชันก็คือของหลวงพ่อคูณถ้าเกิดใครเคยเห็นเสื้อเสื้อก่อนหน้านี้เนาะก็คือก็จะเป็นลายแบบนี้ทั้งหมดเลยเป๊ะๆเลยมียันตรงนี้เป๊ะๆแต่แค่ Supreme ก็มาทำตรงนี้เขียนว่า Supreme ใช่แล้วก็ออกมาพันตัว
ตามหากันไหม ออกมาพันตัวท
ใช่ครับ
ั่วโลก
ใช่ครับทั่วโลก
มีคนซื้อเยอะไหม
เยอะครับเยอะเยอะ
คนอยากได้แต่ของขายไม่พอ
<laughs> ประมาณนั้นเลยครับ
บอกร้านหน่อยร้านนี้มีอะไรบ้างให้กับคนที่จะมา
ได้ครับร้านนี้ก็จะขาย streetwear ทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าจะเน้นไปทางรองเท้าเสื้อผ้าครับผมแล้วก็ใครอยากได้ชิ้นไหนอ่ะก็คือสามารถส่งรูปแล้วก็ส่งไซส์เข้ามาได้เลยจะจัดหาให้เลยไม่ว่าแพงแค่ไหนก็ตามหลักพันถึงหลักล้านจัดให้ได้
ครับ ครับ หลักพันถึงหลักล้านจัดให้ได้
ใช่ครับ
ไม่เห็นมีหลักพันเลยร้านนี้เดินเข้ามา
มีครับผมก็จะเป็นโซนมือสองโซนมือสองนี้ก็จะราคาไม่แพงครับ
หลักพันหลักพันนะ
ใช่
ต้องถามของร้านนี้ของแท้ของจริงหรือเปล่า
เรื่องนี้ตัดไปได้เลยครับเพราะยังไงมันก็แท้ครับ
ของอันนี้หาทุกอย่างตามความต้องการได้หรือเปล่า
ได้ครับผมจัดมาเลย
และนี่นะฮะคือธุรกิจที่มีอยู่จริงคือมูลค่าที่มีอยู่จริงคือความชอบที่คนทั้งโลกครับชอบจริงๆนะครับกับรองเท้าที่หลายคนฝันใฝ่อยากจะเป็นเจ้าของณร้านแห่งนี้ครับขอบคุณมากครับน้องเอิร์ธครับ
ขอบคุณครับ